ความพยายามล้มล้างการเลือกตั้งของม็อบประชาธิปัตย์นั้นไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างม็อบกับรัฐบาลรักษาการนะครับ แต่ทั้งหมดนี้มันดูเหมือนว่าเป็นการขัดแย้งระหว่างม็อบกับประชาชนทั้งประเทศ ในสงครามปล้นประชาธิปไตยรอบล่าสุด ติดตามได้จาก DNN FOCUS ครับ
DNN FOCUS เรื่องคู่ขัดแย้งม็อบประชาธิปัตย์คือประชาชน
ความรู้สึกก็มี เราเป็นคนไทย มีทุกคนนะคะ คนไทยจ้า แต่จะมาขอสี คนไทย100%ครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวของชาวราชเทวีเพื่อยืนยันว่าประชาชนต้องการการเลือกตั้ง เนื่องจากประชาชนเห็นว่าการเลือกตั้งคือการแสดงออกซึ่งสิทธิเสียงขั้นพื้นฐานของประชาชน และยังเป็นสิทธิเบื้องต้นของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ความคิดของประชาชนผู้รักประชาธิปไตยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับความคิดของผู้ไปร่วมชุมนุมกับม็อบประชาธิปัตย์ เนื่องจากม็อบประชาธิปัตย์มองว่าการเลือกตั้งเป็นเพียงเครื่องมือฟอกตัวให้กับรัฐบาล ซึ่งถูกเพียงครึ่งเดียวคือ การเลือกตั้งสามารถสร้างความชอบธรรมได้จริง เพราะการเลือกตั้งคือการตัดสินใจของประชาชนเจ้าของประเทศ แต่การเลือกตั้งไม่สามารถฟอกตัวให้ใครได้ การเลือกตั้งเป็นเพียงการแสดงออกว่าประชาชนต้องการให้ใครเป็นเสียงข้างมากและต้องการให้ใครเป็นรัฐบาล ฉะนั้นทุกพรรคการเมืองที่ไม่บอยคอตจึงได้รับโอกาสจากการเลือกตั้งเท่าเทียมกัน ไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยเท่านั้น เพียงแต่ว่าพรรคการเมืองจะทำอย่างไรให้ประชาชนลงคะแนนให้ ซึ่งถ้าพรรคเพื่อไทยจะได้รับโอกาสเป็นรัฐบาลอีกสมัยก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเพราะประชาชนย่อมโอบอุ้มพรรคการเมืองที่มีผลงานจับต้องได้ ในเรื่องนี้ถ้านายสุเทพเทือกสุบรรณและผู้สนับสนุนลองไตร่ตรองดูก็จะเข้าใจว่า สาเหตุที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องพ่ายแพ้การเลือกตั้งติดต่อกัน 20 ปี เป็นเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีผลงานที่ประทับใจประชาชนเสียงข้างมาก การขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าและการเลือกตั้งจริงถึงขนาดต้องสาดกระสุนใส่ประชาชนที่เรียกร้องการเลือกตั้งที่เขตหลักสี่ และความพยายามส่งสัญญาณว่าแม้จะมีการเลือกตั้งไปแล้วแต่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะด้วยสาเหตุนานับประการที่ม็อบและกกต.สร้างขึ้น จึงไม่ใช่การเผชิญหน้าระหว่างม็อบกับรัฐบาลรักษาการ ตามที่สื่อหลักพยายามผูกเรื่องขึ้น แต่แท้จริงแล้วคู่ขัดแย้งของม็อบประชาธิปัตย์คือประชาชนทั้งประเทศ ที่เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดที่แท้จริง และได้มอบอำนาจให้ผู้แทนผ่านการเลือกตั้ง เพื่อให้สสไปเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาบริหารประเทศแทนประชาชน ในเมื่อคู่ขัดแย้งของม็อบประชาธิปัตย์คือประชาชนเสียงส่วนใหญ่ที่ออกมาเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ไม่ว่าม็อบประชาธิปัตย์จะพยายามกดดันรัฐบาลรักษาการขนาดไหน ม็อบประชาธิปัตย์ก็ไม่มีทางชนะสงครามปล้นประชาธิปไตยในครั้งนี้ได้ เนื่องจากไม่ว่าม็อบประชาธิปัตย์จะมีเส้นใหญ่ขนาดไหนสนับสนุนอยู่ ก็ไม่มีทางที่ใครในแผ่นดินนี้จะยิ่งใหญ่กว่าประชาชนไปได้